สวัสดีครับ มีตาพลอยู่ที่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ วันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ 2568 แล้วนะครับ <coughs> มื้อนี้ตาพลอยู่สวนไผ่นะครับ ก็ค่ำแลงๆ เนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงโดนเนี่ยครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนาเลยนะครับ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาพุ้นนะครับ เมษฝนบ่มาเลยนะครับ จนว่าได้เดือนหนึ่งเต็มๆ นะครับ มื้อนี้วันที่ 3 กรกฎาคมแล้วฝนบ่มาเลยนะครับ ตาพลก็เลยต้องมาหดไผ่แหน่จักหน่อยนะครับ หดไผ่หน่อยนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าบ่หดมันก็จะ เดี๋ยวมันจะหน่อมันจะฝ่อมันจะตายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน่อกำลังแทงหน่ออย่างหลายเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงธรรมดานะครับ บ่แม่นไผ่เลี้ยงหวานเด้ หลายคนอาจจะตั้งชื่อเอาเนาะ ตั้งชื่อเอาไผ่เลี้ยงหวานจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าตาพลนี่บ่หวานดอก ไผ่เลี้ยงซื่อๆ นี่ล่ะนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของไผ่เลี้ยงนี่ก็มันก็แตกต่างของเขาอยู่แล้วล่ะ แตกต่างเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเขาแน่นนะครับ เนื้อแน่น เนื้อแน่น จะบ่มีโพรงว่าซั่นเถาะ จะไม่ค่อยมีโพรงเท่าไหร่ <coughs> ฝั่งนี้จะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง แล้วก็มีส่วนบางส่วนที่เป็นไผ่นั่นนะครับ เป็นไผ่สร้างไผ่ที่ตาพลเอามาแซมไว้นะครับ แล้วก็ในร่องในช่วงตรงนี้ก็คือ เอาในส่วนของไผ่มงคลมาแซมไว้นะครับ เป็นการปลูกไผ่มงคลในส่วนของการปลูกใส่กระถางว่าซั่นเนาะนะครับ ใส่กระถาง เพราะว่าการปลูกใส่กระถางพวกไผ่มงคลนี่มันจะเกิดไง เพราะว่าตาพลทดสอบหลายเทื่อแล้วเด้นะครับ ว่าไผ่มงคลนี่ ประเภทว่าไผ่มงคลนี่ก็มีหลายไผ่เนาะ เขามีตั้งแต่ไผ่ด่างพุ้นล่ะ ไผ่ด่าง ไผ่เหลือง ไผ่น้ำเต้านะครับ แต่ในตรงนี้ตาพลเอาไผ่น้ำเต้ามาทดลองเบิ่งนะครับ ก็อาจจะอยู่มุมนี้นะครับ ไผ่น้ำเต้าตาพลจะอยู่มุมนี้ นี่นะครับ บางกระถางก็เกิดนะครับ แต่ว่าบางกระถางก็บ่เกิดคือกันนะครับ มันก็ผสมผสานกับไผ่เลี้ยงเนี่ย ตาพลเอาไว้นี่ ส่วนบงหวานก็มีเด้ บงหวานเป็นตาพล แต่ว่าก็เพาะไว้ตรงนี้แหละ มันบ่ค่อยเกิดนะ ส่วนมากจะตายนะครับ ส่วนมากจะตายเลยนี่ นี่ก็เป็น พวกนี้จะเป็นไผ่ เป็นไผ่น้ำเต้านะครับ นี่ก็มีเกิดอยู่ที่ จักต้นอันนี้นับได้เลยนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ใส่ในกระถางนี่ 10 พู้นเด้นะครับ แต่ว่าบ่เกิด แต่เกิดอยู่หก นอกนั้นก็ตายนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งอีกก็เอาไปปลูกในส่วน เอาลงดินเลยว่าซั่นเถาะนะครับ เอาลงดินเลยทุกคน เอาแหย่ลงดินเลยนะครับ ก็มีเกิดอยู่สวยๆ งามๆ อยู่ดอกนะครับ อย่างตรงนี้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ เป็นไผ่น้ำเต้าเลยนี่ครับ นี่ เนี่ย น้ำเต้า เห็นบ่ จะเห็นเป็นลักษณะของเป็นป่องเนาะ ไผ่น้ำเต้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ไผ่น้ำเต้า ส่วนมากเขาจะเอาไปประดับนะครับ เขาจะเอาไปเฮ็ดเป็นอย่างอื่นก็บ่ได้ดอก ส่วนมากจะเอาไปเป็นไม้ประดับ เพราะว่าประดับอยู่ในออฟฟิศเอย อยู่ในเคาน์เตอร์เอย หยังประมาณนี้นะ เพราะว่าคันแม่นเฮาเฮ็ดตรงนี้ขึ้นมางามๆ นี่นะครับ งามๆ นี่เฮาก็สามารถที่ โอ้ ขายได้ราคาสูงเลยนะครับนี่ เพราะว่ามีแต่คนมีเงินดอกคนซื้อนะครับ ถ้าคนบ่มีเงินแน่ก็บ่ได้ซื้อดอก ก็มีแต่ว่าผู้ธรรมดามาขอมาหยังซี้ก็ได้ไป แต่สำหรับผู้มีเงินนี่เขากล้าซื้อนะครับ แต่ว่าให้มันงามแน่ แต่ตัวนี้ก็ตาพลถือว่าจะงามอยู่เด้ มันจะสวยอยู่นะครับ มันจะสวยอยู่นี่ เบิ่งจากลักษณะตรงนี้แล้ว โอเคเลยนะครับ นี่สวยสวยอยู่ ก็มีเกิดอยู่สองสามต้นนี่แหละ ที่ว่าแน่นอนอยู่นี่นะครับ ก็จะมีเกิดอยู่ประมาณนี้แหละ อย่างตัวนี้ก็จะเกิดอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็สวยอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ อย่างตัวนี้ที่บ่ไข่นี่ปานใดนะครับ อันนี้ก็เพื่อจะใหญ่นี่ก็ใช้เวลาดนอยู่นี่ มันบ่ทันมีลำว่าซั่นเถาะ ยังไม่มีลำขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็มีลำขึ้น เด้ขึ้นน้อยๆ เดียวเองครับ นี่ตรงนี้ น้อยเดียว ส่วนเป็นไผ่เลี้ยงนี่เกิดดีตัวละแหม นี่ ตาพลเอามาใส่ถุงไว้นี่ โห เกิดเลยนะครับนี่ เนี่ย เพราะว่าเห็นเขามาเพาะขายเนาะ เพาะจำหน่ายละ ตาพลก็เลยมาทดลองเบิ่งในใส่ถุงเบิ่งนะครับ ครับ อันมันนี่ก็ถือว่าเกิดง่ายดีนะครับ เกิดง่ายดีกว่าในกระถาง เกิดง่ายกว่าที่เฮาเอาลงหลุมเลยนะครับ มันจะง่ายกว่ากันอยู่ นี่คือตรงนี้ก็เขาเจ้าก็จะขายกันอยู่ที่ ตามตาพลไปถามอยู่ในร้านต้นไม้เนาะ ต้นดอกไม้ที่เขาขายต้นไม้ฮิมทางฮิมหยังประมาณนั้นล่ะ เขาขายกันอยู่ที่ 70 บาทพู้นเด้ เขาบอกว่าเป็นไผ่เลี้ยงหวาน เขาบอกว่าหวานบ่หวานบ่ฮู้ละ เขาก็บอกว่าเป็นไผ่เลี้ยงหวานเนาะ ที่จริงเขาก็อาจจะเอาไปอย่างพวกอย่างตาพลนี่แหละ แบบนี้แหละ เพราะว่าบางสวน บางเจ้าสวนเขาจะเฮ็ดขายไง เขาก็จะทำขาย ทำเป็นใส่กระถาง ใส่ถุงขายซี้นะ ส่วนบงหวานนี่บ่เกิดเด้อนี่ทุกคน นี่น่าจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยบ่เกิดนะครับ เป็นบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับบ่เกิดนะครับ เอาเหงามาเลยครับนี่ เอาเหงามาบ่เห็นมันโผล่เลยในตาก็บ่เห็นแตกออกไหม ก็แสดงว่าไม่เกิดแล้วเนี่ย ไม่มีวี่แวว แต่เอาไว้นี่ก่อน ลางเทื่อมันเกิดนะครับ เผื่อเขาจะเกิดขึ้นมา อันนี้เป็นส่วนที่ตาพลเพาะไว้เนาะ เพื่อจะ ห่วงนี้นะครับ ห่วงนี้ก็จะเป็นห่วงหน้าฝน ห่วงหน้าฝนนี่การนี่ก็คือการต้อนนะครับ ช่วงนี้ เราจะต้อนกิ่งดีที่สุดนะครับ เพราะว่าไปทำเป็นอย่างอื่นก็ยากอยู่นะครับ อัตราการเกิดก็จะบ่ผ่าน ส่วนการที่เอาไปปลูก เอาเหง้าไปปลูกนี่ อันนี้บ่แนะนำนะครับ หน้านี่ ส่วนมากมันจะเน่านะครับ มันจะเน่า มันจะเน่าก็เลยบ่ดูดี แต่ว่าในช่วงที่ดีอีหลีก็คือการมันนั่นนะครับ การต้อนนะ ช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นซางมนนะครับ อันนี้เป็นซางมนที่ตาพลปลูกไว้มีต้นเดียวนี่แหละนะครับ นี่เป็นต้นเดียวนี่แหละที่ปลูก ตาพลบอกว่า อันนี้เป็นปลูกจากเหง้านะครับ ปลูกจากเหง้านี่จะดีที่สุดว่าซั่นเถาะ ปลูกเป็นอย่างอื่นนี่ก็บ่ค่อยผ่านเลย ปลูกเป็นอย่างอื่นนี่บ่ค่อยผ่าน เพราะว่าตาพลทดลองเบิ่งหมดแล้ว นี่เหง้านะครับ นี่เหง้าจะใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็งามกว่าหมู่นะครับ ดีกว่าเพื่อนเลย ที่ตาพลได้มานี่ ได้มาจากของเฒ่าปู่กรมตันทแจม ที่ตาพลเคยไปถ่ายแล้วก็ไปลงคลิปอยู่นั่นแหละนะครับ ได้มานี่นะครับ เป็นเหง้าหนึ่ง ได้มาลำต้น แล้วให้มาต้นหนึ่งนี่ครับ เกิดเลยนะครับ แล้วก็เกิดเนี่ย ในส่วนนี่ตาพลก็ยังรออยู่ว่าการออกรากอากาศมันจะออกดีไหม แต่ยังบ่ทันเห็นมีอยู่นะครับ ก็เลยรอๆอยู่นะ แต่ว่าเขาเกิดมาเป็นลำที่สองเนาะ เป็นลำที่สอง อันนี้ก็เลยบ่ทันโผล่ในรากอากาศเนาะ ก็ยังบ่ทันเห็น ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ส่วนหน่อตอนี่เนาะครับ ตรงนี้เขาออกมาแล้วเด้นี่ นี่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวตาพลให้เบิ่งนะครับ โอ้ ใหญ่เลยครับนี่ โอ้ นี่กำลังออกมาแล้วครับ ใหญ่อยู่ นี่ครับ เป็นหน่อ หน่อนี่จะเป็นหน่อที่ อันนี้เป็นลำ ตัวนี้คือต้นแม่เนาะ ต้นแม่ แล้วก็อันนี้เป็นลำแรกที่เขาออกมาแทงหน่อออกมาน้อยเดียวนี่ครับ นี่น้อยนี่ บัดทีนี้ก็มาลำที่สอง มาลำที่สามนี่ครับ ลำที่สามก็ใหญ่น้อยนึง ตัวนี้จะเป็นยอดที่สี่แล้วนะครับนี่ โอ้ ถือว่าใหญ่เลยนะครับนี่ ยอดที่สี่นี่ถือว่าใหญ่แฮงเลย ใหญ่กว่าหมู่แล้วนะครับ มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆ มันจะพัฒนาของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ทุกไผ่นะครับ ทุกไผ่นี่จะเริ่มต้นจากน้อยๆ กิ่งแขนงน้อยๆแบบนี้นะครับ มาหนึ่ง สอง สาม ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนเขาเป็นกอใหญ่ๆ เริ่มเทิ่มหมดแล้วนะครับ อันนี้คือการพัฒนาของไผ่นะครับ โอเค มื้อนี้ชมสวนยาวๆ นะครับ ชมสวนยาวๆ เลย เพราะว่าจริงๆ สวนนี่ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆ เด้นะครับ เพื่อจะได้เป็นสวนไผ่มาขนาดนี้ ใช้เวลาอย่างโดนนะครับ ตาพลปลูกมาถึง 10 ปีเลยนะครับ 10 ปีนี่ตาพลบ่ได้ปลูกพืชทีเดียวเด้ ค่อยขยับไปเรื่อยๆ มื้อละสองต้น สามต้น แล้วก็ยาวๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าใช้เวลา 10 กว่าปีเลยนะครับ เพื่อสิได้เนาะ แต่ว่าเห็นหลายๆ สวนนี่ของเพิ่นงามเนาะ ไปเบิ่งมีช่องยูทูบ เข้าไปเบิ่งหลายๆ ช่อง โอ้ย ยังแม่นเพิ่นงามคัก ไผ่เพิ่นเนาะ อันนั้นคือเขาทำมาไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะครับ พอเขามาโปรโมทแล้วนี่คือของเขามันเป็นแล้วนะครับ อันนั้นคือในส่วนของงบประมาณเขาพร้อมนะครับ งบประมาณก็พร้อม อะไรก็พร้อมหลายๆ อย่าง แต่ในส่วนของตาพลนี่คือเริ่มจากศูนย์ นับหนึ่งเลยว่าซั่นเถาะนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนกว่าได้มาขนาดนี้ ใช้เวลา 10 กว่าปีเลยนะครับ อันนี้ก็อยากให้หลายๆ คนเนาะ ให้กำลังใจหลายคนที่อยากเฮ็ดนะครับ ในส่วนของการปลูกไผ่ เพราะว่าการปลูกไผ่นี่ประโยชน์ของมันก็หลายเนาะ บ่ว่าแต่สิเป็นการกินหน่อ ใส่ลำ ก็มีหยังหลายๆ อย่าง มันมากมายอยู่แล้วนะครับ การปลูกไผ่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและก็ติดตามนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็ไผ่เลี้ยงนะครับ นี่กำลังออกมายอดที่สองแล้ว